กับสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ มาทักทายสบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีเวียกเฮ็ดเนาะ มื้อนี้ก็สิมารีวิวถ่านให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ อันนี้แม่นถ่านขาวเนาะพี่น้องเนาะ ถ่านเฮาจูดแล้วมาอบใส่กระพุ้ยมันก็จะกลายเป็นถ่านขาวเนาะ ถ่านขาวนี่เขาเฮ็ด ได้คุณภาพ หลายเนาะพี่น้องเนาะ กับกล่าวทักทายสบายดีพี่น้องชาวไทยและชาวลาวหมดสุผู้สุคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวลาวสิมารีวิวถ่านเนาะ ถ้าว่าผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ ถ่านนี่เนาะ เฮ็ดถ่านขาวมันบ่แม่นว่าสิเฮ็ดกันได้ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะยากหลายเนาะ อันนี้แม่นเขาเจ้าจะแบบว่าอบใส่กระพุ้ยแล้วก็กระพุ้ยคือแบบนั้นเนาะ หลังจากนั้นอบได้ประมาณ 1 คืน แล้วก็เฮาสามารถถอก ถอกมันก็จะเป็นถ่านขาวแบบนี้เนาะ ถ้าว่าถ่านเฮาบ่ได้อบนี่มันก็จะเป็นถ่านสีดำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็ออกจากนี่เลยเนาะฮะ ถ้าผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าอยากฮู้วิธีเอาเข้าเตา หรือว่าวิธีเฮ็ด เตาเนาะ ถ้าก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของบ่าวลาวได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันจะ เป็นจั่งใดเนาะ บ่าวลาวสิมารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ ส่วนว่าเบื้องนี้จะ เริ่มขยายโรงงานออกอยู่เนาะ สิเฮ็ดเป็น 24 เตาเนาะ นี่ ถ่านนี่เขาจะส่งออก หนึ่ง ประเทศเกาหลี เกาหลีใต้ สอง ประเทศญี่ปุ่นเนาะ ถ่านนี่เขาส่งออก สองประเทศเนาะ ส่งถ่านออกในระหว่างสองประเทศเนาะ เกาหลีกับญี่ปุ่นเนาะ ตอนนี้ก็ มีนายทุนจากบรูไนเนาะ มาติดต่ออยากซื้อถ่านอีกเนาะ เขาเจ้าก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิว่าสิส่งให้หรือบ่เนาะ เพราะว่า ส่งไปบรูไนเนาะ หลายประเทศต้องการถ่านประเภทนี้หลายที่สุดเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเขาสิไปเฮ็ดหยังเนาะ ถ่านนี่เป็นถ่านกล้าเนาะ ดัง เวลาดังมันจะ บ่เป็นควันเลยถ่านนี่เนาะ ปิ้งอาหารหยังก็กินก็แซ่บเนาะพี่น้อง มัน แซ่บเนาะ ปิ้งเนาะ มันบ่เป็นควันเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าว่าได้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้บ่าวนิรันดรนำเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผิดพลาดตอนใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้อง หมดสุผู้สุคนเนาะ ถ่านนี่เขาจะส่งออก หนึ่งประเทศเกาหลีใต้สองประเทศญี่ปุ่นเนาะ ถ่านนี่เขาส่งออก สองประเทศเนาะ ส่งถ่านออกในระหว่างสองประเทศเนาะเกาหลีกับญี่ปุ่นเนาะตอนนี้ก็ มีนายทุนจากบรูไนเนาะมาติดต่ออยากซื้อถ่านอีกเนาะ เขาเจ้าก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิว่าสิส่งให้หรือบ่เนาะเพราะว่า ส่งไปบรูไนเนาะ หลายประเทศต้องการถ่านประเภทนี้หลายที่สุดเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเขาสิไปเฮ็ดหยังเนาะ ถ่านนี่เป็นถ่านกล้าเนาะดังเวลาดังมันจะ บ่เป็นควันเลยถ่านนี่เนาะ ปิ้งอาหารหยังก็กินก็แซ่บเนาะพี่น้องมัน แซ่บเนาะปิ้งเนาะ มันบ่เป็นควันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะถ้าบ่ได้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนิรันดรนำเนาะพี่น้องเนาะถ้าผิดพลาดคนใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้อง หมดสุขุสุคนเนาะ